ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้เรามาอัปเดตผีบ้า ฮัลโหล โอ้ย เป็นใครก็ยังมาลักเล็กกูเด้อตัวกูกระเสียละ
แม่
จอบหายไปแล้ว
ไอ้ไม่ใช่อีกผู้ใดละ
ไม่รู้ ตอนได้ว่าล่าสุดที่ไม่ได้เอาขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าไม่เห็น ข้างรถ พี่น้องเอ้ยขนาดจอบมันก็ยังเอาไปใส่มันก็บ่จักเอามาคืน ไม่ค่อยล่ำบทใดก่อนใดในชีวิตนี้ บ่ได้ว่าเมื่อยดอกเมื่อยเมื่อย เมื่อยกับมันบ่จัก หาบ่จักแปลงจักสร้างชีวิตเจ้าของแหม ก็คือว่าโคตรเหงาโคตรพ่อโคตรแม่มันสั่งสอนมาแบบว่าเอาของคนแล้วก็ไม่ต้องเอาคืนนะลูกเก็บไว้ใช้เองเลยอย่างสิมันบอกก็ยังงงเห็นนะว่า เขามาคนเนาะเขาก็เข้าใจอยู่แต่การเอาของคนไปมันก็ต้อง สามัญสำนึกหรือว่า สันดานโดยกำเนิดจังซี่หั้นนะ
ฉันว่าได้แล้วนี่ล่ะ
บอกสอนให้ฟังว่าเอาของไผไปก็อย่าไปนั่นรู้จักหาเป็นของตัวเองอ่ะมันจะสบายใจ มันจะบ่ได้ลำบากไผ
บ่เคยเลย
ไผเว้าให้เฮามันจังบ่ได้ เพราะเฮาก็
บ่เคยยืมของไผมีแต่คนมายืม
นั่นล่ะความหมายนะ
ใช่แหละก็ใช่เลย ฉันก็อยากกินตำบักหุ่งตำเองแท้
บ่แซ่บ
แซ่บอยู่แต่ว่าเส้นบักหุ่งคือแต่แซ่บ
ปลาแดกบ่เลิศ
เออสิบ่ได้แซ่บ
ตำที่อยากจะบ่อยากหาแนวมา ของแม่แซ่บ
แม่ไหน
แม่ซีอ่ะ
หาทางไปหาเอาเข่าอีกด้วยจ้า
เห็นเรากินแล้ว
อยากบอกว่ามีทางไปเอากับข้าวไหมคะ
กล้วยลูกนี่ก็บ่มีแต่แมวกิน
หิวค่ะพี่น้องว่ามีหยังกินเพราะว่านอนเบิดมื้อตั้งแต่มาฮอด
คืออันนี้ถือเราเต็มๆ
<laughs>
ไปกับนอนบ่หลับอ่ะพี่กุ้ง
อีหลี
พี่ว่าบ่ถูก
มื้อนี้เป็นมื้อที่นอนบ่หลับมื้อหนึ่งเลย
พี่ก็สินี่แหละแล้วนี่ติดไฟติดเฟยแล้วก็บ่ต้องมาถามหาเลย
โอ้ยให้ถามหาแหน่
จริงๆจะไปแล้วเหมือนกันไม่ไหว
ไปนอนบ่
ไปนอน ขอบคุณ FC นะครับเพราะว่าแม่ๆที่อยากเบิ่ง สาวอัน สาวหยังวะลืมชื่อละเพิ่นบอกให้ข้อยเว้าอยู่ อ๋อน้องบวมค่ะ น้องแบมน้องบวมและน้องอืดนะคะ นี่ล่ะค่ะชีวิตประจำวันบ่มีหยังค่ะการเกิดเป็นหมอลำ พี่น้องเอ้ยใบพัดพัดลมก็แตก
มื้อนี้เขานัด 19:00
ฮะ
มื้อนี้เพิ่นนัด 19:00
ฮะ
เพิ่นนัด 19:00
เพิ่นนัดทุ่มหนึ่งเฮ็ดหยัง
แต่งตัวให้มันแล้ว
ไปซุ่มบ่
สิถ่าย MV หยังนี่ล่ะ
อ๋อเอาเลยตามสบายบ่ไหวแล้วเอา
12 คน
สิปิดอันนั้นนอนเลยล่ะโหลดนอน
มา
มันไผเหยียบหางล่ะสัวออกไปนะ
เบิ่งเขา กอดนะ
เพลงม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย
ม่วนเพลงนี้ม่วน
ประมาณแบบว่าอกหักหั้นนะแต่ว่าสอบบ่มีคำว่าอกหักเพราะว่า มักแต่เขาเขาบ่มักก็อย่าหัวเขาบ่มีคำว่าอกหัก เอ้า จริงๆนะล่ะ
แม่นแล้วผัวเพิ่นหลายคน
บ่มีผัวผู้เดียวหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ในใจก็มีอ้ายคนเดียวหั้นล่ะไผเขาสิเอิ้นอ้ายจั่งซี้ล่ะผัวข้อย อย่าไปซีเรียสพี่น้องเอ้ยคิดไปก็คือเก่าว่าซื่อๆเนาะอันนี้คือเว้าตามความรักความเป็นจริงกันประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะ คือหนึ่งว่า สิไปซีเรียสหลายมันก็บ่มันก็ชีวิตเราแหม มันบ่แม่นไอ้คือหยังอะก็เหมือนที่เขา
ใช้หลายอย่างไปไส
ที่ จักหยังมันยังซื้อหยังกินบ่ ก็เหมือนหลายๆคนที่บอกว่าทำไมบอมอ้วนจังทำไมแบมขาใหญ่จัง อันนี้มันเป็นปัญหาของซุเจ้านะมันเป็นปัญหาของตัวข้อยเพราะว่าหนึ่งข้อยกินอิ่มนอนสุขไหม ก็บ่ได้ว่าดอกเออตีก็ตีก็บ่ได้ว่านะแต่ว่าก็คือ สิให้ข้อยอั่นผ่าขาลงบ่เอามา200,000ขาหนึ่งสองขาก็400,000โอนมาเลยค่ะไทยพาณิชย์521 257 08 18เพชรดาจะรักษานะคะ ระบุมานำเด้อค่ะขาละ200,000ใครอยากให้มันจ่อยแบบเรียวเหมือนนางงามเลยนะคะนี่เฉพาะขานะพี่น้อง ยังเหลืออีกนะต้นขาเหลือหุ่นเหลือหน้าท้องอีก ตกบางล้านหนึ่งนี่แหละ ใครอยากได้จ่อยอย่างสั้นเด้ อันนี้ว่าถึงซุ้มที่มันบอกว่าทำไมอ้วนทำไมโน่นเนี่ยอันนี้คืออธิบายให้ฟังหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะ คนขึ้นมาจมเขาจะฟังไปนี่วะ ไม่จมนี่คือเรื่องจริง พูดให้ฟังตามหลักความเป็นจริงที่ว่า เนาะตามนั่นละพี่น้องเอ่ย หลายคนก็มาว่ามาถามบอกน้องลดหน่อย คนนะพี่น้อง คือซ้ำเจ้าบอกอะเศร้ากินข้าวไหมเจ้ายังบ่เศร้ากินไหม จะบอกให้น้องลดเห็นอย่าง ชีวิตเขานะ เราเลี้ยงได้แค่ตัวเราเลี้ยงใจเขาเลี้ยงไม่ได้นะพี่น้อง จงเข้าใจในสัจธรรมตรงนี้ไว้นะว่า เขาก็คนเหมือนกันมีชีวิตจิตใจ สิกินสิอยู่ เขากินดีอิ่มนอนอิ่มก็ดีแล้วตัว สุเจ้ามักบ่แห้งๆจ้อยๆสามารถแม่นบ่ พร้อมก็ลองแกงแรงแล้วมักจังสั้นเนาะเออมักก็มักไปบ่ได้ว่าหยังดอก
สิไปไสบัดนี้
แกซอยนะ
โอ้ตกใจนึกว่าเอามาให้
โอ้ ย
เดี๋ยวเขาสิจมเขาสิทาดน
เขาถ่ายอยู่ไส
อยู่เต็นแม่ใหญ่อะ
กินสมหุงบ่สิไปตำ
ไปตำแม่นบ่
ทานั่นทานี่
ตำคนละถ้วยไปเลย
เบิ่งเอามานี่เอามานี่เอามานี่
เพราะว่ากินคนละรสชาติ
ข้อยก็สิตำแบบกลางๆ
บ่กลางจักเทื่อดอก
กินได้หมดซุคน
ว่ามันเสื่อมแต่ละเทื่อ
มันเป็นหยังเขาเบิกน้ำมันน้ำตาลไปละ3ถุงมื้อนี้ เขาเบิกน้ำตาลไป3โลแล้วค่ะ
3 โลนี่จักมื้อ
มื้อเดียวนี่ล่ะ
บ่เสื่อมดอกมื้อนี้สิตำแบบลาวๆ
เบิกน้ำตาลไป3โลแล้ววันนี้
เฮ็ดของหวานบ่
โอ้ย จั่งแม่นเรื่องมากอีหลีเนาะคน
บ่แม่นหยังดอกก็สิแกะบ่มีเงินสดใช้
คือบ่บอกโอนมาก็ได้ลูกเอ้ยแม่มีเป็นแสนค่ะแล้วสดตอนนี้นะ สิเอาอันไหน สาหัสบ่หรือว่าสิเอาอันเจ็บลึกๆ เป็นแสนแสนสาหัสหรือเจ็บลึกๆ
แสนลำบากสิหาก็ได้
แสนจะลำบากบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยซ้อสามารถพร้อมไปเสมอครับตอนนี้มีเงินเก็บอยู่50,000แล้ว แต่เปิดวงมานี่
หาล้านหรือเปล่า
บ่มี
ซั่วสิปิดวงป๊าด รถปิกอัพ
เฮ้ยเราได้สามคันแล้วคันเราสิซื้อ
มีแต่หอบเมื่อบ่
เราได้15คัน
เลาบ่ซื้อวะ
คันสิซื้อนะ
สิไปเว้านำเลาหยัง
เลาเก็บไว้เฮ็ดหยัง
เห็นเลาจั่งซี้น่ะเศรษฐีเดะนี่
เก็บไว้เฮ็ดหยังเดี๋ยวก็ สิ้นลมก่อนบ่ได้ใช้เงินเด้
บ่อันใส่ก็ใส่อยู่ลูกเอ้ยเก็บไว้เพื่ออนาคตของเราเพราะว่าหนึ่งเฒ่ามาแก่มา อ้ายให้บอกเลยอย่าอยู่ผู้เดียว เห็นตากับยายบ่ ตัวอย่างอ่ะ ลูกหลานไปใส่หางานทำ ก็ต้องใช้เงินตัวนั้นนั่นล่ะมันก็มีให้เห็นอยู่แม้ว่า ยังไงถ้าลูกหลานท่านได้ส่งมาให้เดี๋ยวจะเอาเงินใส่ฌาปนกิจศพก็มีมากับคู่มือ เอาซะมีล่ะ บ่ต้องว่าแต่อื่น
กะว่าสิแบบเข้าไปนี่สบายเลยแม่นบ่
เอามือมานี่เอา
แม่น คือแก่มาคือเราต้องสบายลูกเอ้ยเราจะอันนั้นไม่ได้โอเคคลิปนี้ไว้สนิทบ๊ายบาย
ฮะ